สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะนะโมน้อยเราดีใจมากค่ะ ยืนหลับเลยนะคะนี่ นอนลงลูกนอนลงหลานนอนลงเลยลูกนอนลงโอ้น้องง่วงนะคะ แต่น้องไม่ล้มตัวลงนอนเองนะคะนี่ แต่ถ้าเราจะไปบังคับก็กลัวน้องตื่นนะคะนี่ ดีใจจนยืนนอนหลับเลยนะคะ ตอนนี้น้องนโม สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นโมน้อยเรายืนหลับอยู่กับแม่โมนะคะนี่ ก็ดึกแล้วนะคะ แต่ว่าน้องไม่ล้มตัวลงนอนเองนะคะ วันนี้แม่เขียวอาจจะไม่ได้ไลฟ์ให้ดูตอนหัวค่ำนะคะ เพราะว่าแม่เขียวก็เตรียมงานอาจจะยุ่งๆนิดนึงนะคะ เพิ่งเสร็จนะคะ ก็เลยจะมาไลฟ์ให้น้องแม่ FC ดูนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณ สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับนะโมน้อยเราตอนนี้ยืนอยู่กับแม่นะครับ <laughs> ดึกโยกเยกโยกเยกอยู่นะคะนี่ น้องก็ง่วงนะคะ แต่น้องไม่ล้มตัวลงนอนเลยนะคะนี่ สวัสดีจากคุณอาลีรัตน์สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนหัวค่ำเลยค่ะนี่มืดแล้วค่ะนี่ทางบ้านแม่ FC มืดบ่นอค่ะนี่พรุ่งนี้จะทำบุญรับขวัญใช่ไหมคะค่ะวันพรุ่งนี้นะคะ จะทำพิธีรับขวัญน้องนะคะแม่เขียวก็เลยเตรียมงานอาจจะยุ่งนิดนึงนะคะแม่เขียวไปหาซื้อของตั้งแต่3 โมงเย็นนะคะ ก็เพิ่งมาถึงบ้าน4-5 โมง ก็เลยมาทำกับข้าวให้เพื่อนเดอะแก๊งกินนะคะ มีแม่วอนแล้วก็แม่อั้น แล้วก็เดอะแก๊งหลายๆท่านนะคะ อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ให้ตอนเย็นนะคะแม่แม่ FC สวัสดีค่ะคุณป้าปู สวัสดีค่ะคุณนิด สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะบักหลาน้อยยืนหลับแล้วค่ะนี่ สวัสดีจ้าครูแม่เจี๊ยบ วันพรุ่งนี้เช้านะคะ จะเป็นวันพิธีรับขวัญน้องนโมนะคะ เราก็เตรียมงานกันพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นงานเล็กๆ แต่อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวของก็ไปเอามาจากบ้านนะคะ <laughs> ก็หลายกิโลอยู่ค่ะ ถึงจะไม่ใช่งานใหญ่แต่ก็เหมือนใหญ่นะคะ แต่ก็ดีใจกับน้องนะ ได้มีวันนี้ ก็ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงต่อไปนะคะแม่เขียวก็ดีใจกับน้องนะคะ ที่มีแม่แม่ FC ทุก ๆ ท่านนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูน้องนโมนะคะนี่อ๋อนอนลงลานอนลง นอนลงลูกนอนลงนอนลง สวัสดีจ้าคุณแม่ รวมทิพย์ชวนผิด สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ซีทุกท่านนะคะ แม่เขียว พัสดุครูเจี๊ยบไปถึง เอาไว้ ใช้วัน ค่ะค่ะ จะเอาไว้พรุ่งนี้นะคะ รับขวัญน้องแม่เขียวจะใช้หวานนะคะครูแม่เจี๊ยบ พัสดุมาถึงแล้วนะคะ อุ้ยไม่อยากนอนติละ ฮะไม่อยากนอนติลูก สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะผม มุลามุ <laughs> มุลามุ หลากับบ่มุจักเทียค่ะนี่ หลาบ่มุจักเทียเลยค่ะนี่ หลาอยากนอนอยู่ค่ะ แต่หลาบ่ล้มตัวนอนลงค่ะนี่ สวัสดีจ้าคุณส้ม สวัสดีนะครับ วันพรุ่งนี้ผมจะแต่งตัวรอๆนะครับ อะไรกินนี่ยังนั่น ลูกกินหยัง นอนซะหลานอนซะเดี๋ยวตื่นแต่เช้าลูก สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เค้ก สวัสดีแม่ แม่ครูกัน ถ้าแม่เขียวไม่ได้เอ่ยชื่อก็สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เพราะว่าแม่เขียวจำโปรไฟล์ไม่ได้แล้วก็ชื่อไม่ได้นะคะ บางท่านก็จำชื่อได้ บางท่านก็จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ทิพย์ใช่ไหมคะ ตัวซีนี้ ก็สวัสดีนะคะ นะโมง่วงนะคะ แต่ยังไม่นอนนะคะนี่ เมื่อคืนน้องนอนสะดุ้ง น้องหมาวิ่งผ่าน <laughs> เพราะว่าน้องยืนอยู่กับแม่อาจแม่เขียวก็นอนนะคะ น้องอาจจะตกใจบ้างนะคะนี่ คนสวย โอ้โห ตายแป๋วเลยค่ะนี่ อุ้ยอุ้ยทักทายมี FC แล้วครับอุ้ยทักทายมี FC แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำโมน้อยเราสงสัยจะดีใจมากนะคะนี่ มามาครับแม่แม่โอ้ดีใจนะคะนี่ จะได้ผูกข้อต่อแขนใหม่แล้วพิธีรับขวัญน้องโอ้ ใช้มือจับสร้อยคอที่ผูกให้เมื่อวันแรกนะคะนี่ วันนี้คุณเอาอันโทรศัพท์ไม่ค่อยในไล่ค่อย เดี๋ยวแม่เขียวก็ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงค่ะนี่ จะไปรับโทรศัพท์นะคะ ของควันเขียวติ บ่เสียงคือกันเสียงโทรศัพท์ไล่ ของข่อยติดังหั่น
เจ้าดังแล้ว
สิเดี๋ยวคนโทรมามั้งสวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ อ๋อ ส่งวิดีโอโอ้หลายังบ่ท่านง่วงครับ หลาดีใจครับผม ดีใจมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ก็ลูกเร็วๆ ขอบคุณครับ ตาแป๋วเลยค่ะนี่ วิวิวิอ่ะจุ๊บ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 ลูกสวัสดีครับ
น้ำสืบน้ำมา
สวัสดีจ้า เดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนเป็นน้องขึ้น <laughs> ก็สวัสดีในแม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะโมน้อยเรายังไม่ง่วงนะคะนี่หนูบ่ท่านอยากนอนครับอะไรจะกินจะกินนะโมอย่าเคี่ยวอย่าเคี่ยวอย่าเอาแนวใส่ปากมันลูก โอ้โห ตาแป๋วเลยค่ะ ดู พยายามจะกินหญ้าด้วยตัวเองนะคะนี่ แต่ยังกินไม่ได้นะคะแต่น้องกายมากินหญ้าเล่นแล้วค่ะ กินหญ้าเล่นนะคะ แต่กินไม่ได้นะคะนี่พยายามจะเอาเข้าปากอย่างเดียวค่ะนี่พยายามเสียวเข้าปากอย่างเดียวค่ะน้องนะโมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคลิปน้องนะโมไม่เตือนวะนะแม่แม่ค่ะ สงสัยจะไม่เตือนอย่างว่านะคะนี่ หลงทางเข้าไป ผับควานเฉียวแล้วอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ มาทีหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้น้องนโมเราไม่นอนนะคะนี่ว่าท่านอยากนอนเลยค่ะนี่สงสัยจะดีใจนะคะ วันพรุ่งนี้ ผมจะได้รับขวัญแล้วก็ ขอให้แม่ FC ทุกท่านมีความสุขนะคะ ที่ให้คะแนนน้องนโมมา นโมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนแม่ๆนะคะ ก็ขอให้แม่ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง หายจากโรคจากภัยนะคะสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับลูกขอบคุณแม่ FC ก็เร็วลูกเร็วๆนี่สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC อีกครั้งนะคะนี่ มาค่ะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ตอนนี้นโมน้อยเรายังไม่ง่วงนะคะนี่ ดีใจมากเลยครับผม เป็นจังไดครับโอ้ตาแป๋วเลยค่ะนี่ ยังไม่นอนนะคะ ยังไม่ง่วงค่ะนี่พรุ่งนี้โอนคะแนน รับขวัญเด้อไม่เขียวจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะครูแม่เจี๊ยบ พรุ่งนี้บ้านมีงานเหรอครับ ครับผม วันพรุ่งนี้เด็กชายนะโมจะได้เป็นเด็กชายวันมงคลเต็มตัวเลยนะคะ วันพรุ่งนี้ ผมจะได้ชื่อใหม่เด็กชายวันมงคลนะครับ จะทำพิธีรับขวัญน้องนะคะ วันพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกา 59 นาทีนะคะ เดี๋ยวอะไร ตุ้ยตุ้ย ไงเลย <laughs> เคี้ยวหญ้านะคะ นี่พยายามจะเคี้ยวกินเองนะคะ โอ้ยเก่งค่ะนี่ แต่บางเชือกนี้เป็นเดือน 2 เดือนนะคะ ที่จะหัดกินเอง แต่น้องนะโมเรานี้พัฒนาการเร็วมากค่ะนี่ หัดกินหัดเคี้ยวด้วยตัวเองนะคะนี่ แซ่บเนาะนะโมครับผม แซ่บหลายครับ แท้ยาแล้วคน โอ้ย อุ้ย อุ้ย บ่เอา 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 กินบ่ได้ กินบ่ได้ อุ้ย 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 ดูค่ะ อุ้ย ไม่ให้ยอมมาออกอีกนะคะนี่ ไปเร็ว ไปเร็ว อะไร กินบ่ทันได้ลูก กินบ่ทันได้ ออกก่อน ออกก่อน กินบ่ได้ กินบ่ได้ อุ้ย อุ้ย กินบ่ทันได้ลูก ให้ใหญ่ก่อน ให้ใหญ่ก่อน เดี๋ยวสิติดคอ กำลังติดคอนะลูกครับผม สวัสดีครับก่อนเร็วเร็ว เอา สวัสดีครับคุณแม่ แม่แม่ก่อนเร็ว หนู หนู โอ้โห ตาแป๋วเลยค่ะนี่ บ่นอนง่ายดอกค่ะนี่ ดูเล่นเล่นกล้องเลย อ้าย อ้าย <laughs> นะโม กินบ่ทันได้ลูก กินบ่ทันได้ ให้หนูโตกว่านี้ก่อน หนูกินยังไม่ได้ หนู เอา ถอยไปเร็ว ถอยไปเร็วค่ะนี่ อู้ กินเป็นหอบเลยบัดนี้ กินเป็นหอบเลยลูก อย่ากิน มาคุณเอ้ย ลูกชายเจ้าสิได้กินนอนบ่น้องมื้อนี้ <laughs> กินเป็นคำใหญ่ๆ เลยนะคะนี่ สุดยอดเลยค่ะนี่ ดูค่ะ กระบวนน้อยยกขาอีกนะคะนี่ กินไม่ทันใจยกขาใส่เลยนะคะนี่ สวัสดีจ้าคุณประกาย สวัสดีนะคะ อะไร กินบ่ทันได้ นะโมมานี่ กระบวนนี่ดีค่ะนี่ ยกขายกแข้งใส่พร้อมค่ะนี่ เฮ้ย เฮ้ย เต็มปากเต็มคำเลยนะโมครับผม ผมหิวมากครับ แต่ผมยังไม่มีฟัน โอ้โห ตกใจเสียงน้องหมานะคะนี่ ตกใจเสียงน้องหมามาแล้วนะโมว่า เมื่อคืนก็เป็นแบบนี้นะคะ เสียงหมามา น้องก็ตกใจนะคะ โอ้ ป๊าป๊าเตก ป๊าป๊าเตกเลยกัน กายมากับใคร สวนน้องซุกมาสวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้าคุณน้าหมวยเล็ก ค่ะอาลากินหญ้าคำใหญ่ใหญ่ค่ะนี่ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจเนาะค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอ้เล่นอยู่ใต้ท้องแม่ <laughs> กลัวน้องหมา <laughs> กลัวน้องหมาค่ะนี่โอ้ยออกมาเร็วออกมาเร็ว กลัวจังเลยครับผม น้องหมาเราตก อุ้ยบ่มีดอกลูกบ่มีบ่มีไปเร็ว เมื่อคืนก็ชอบร้องอย่างนี้นะคะ ว่าน้องหมามาโอ้แม่โมปกป้องอย่างดีนะคะนี่ แม่โมป้องน้องนโมเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มีภัยอันตรายมาใกล้นะคะนี่ <laughs> อย่าเฝ้าจน อะไรนะไม่เขียว เลยจ้า มองเห็นบ่นอค่ะมีเขียวคือมืดแท้ แม่ FC มองเห็นไหมคะ แม่เขียวเปิดแฟลชแล้วนะคะ นี่ยังไม่สว่างเลยค่ะนี่ แจ้งบ่ค่ะนี่ เปิดแฟลชอ๋อ สว่างบ่นอค่ะนี่โอ้ยเติมน้ำมันแล้วนะคะนี่ เติมพลังแล้วนะครับ ดูได้ค่ะจ้า ไม่เขียวยันมืดค่ะนี่ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่ลวงทิพย์ด้วยนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้น้องนโม วันพรุ่งนี้แม่เขียวก็จะเอาของคอให้น้องนโมอีกนะคะ แล้วก็แม่แม่ FC หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา ที่ท่านมีน้อยก็รับขวัญน้องตามน้อยนะคะ มีมากก็รับขวัญตามมากนะคะ ก็เขียวก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ถึงจะไม่มีคะแนนมาให้ แต่เข้ามาดูเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่เขียวก็ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่ามีไม่มีก็มาให้กำลังใจได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ แค่มาเป็นกำลังใจให้รักน้อยๆก็ขอให้รักนานๆนะคะ แม่เขียวก็ขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ทำตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ เรามีความสุข เอฟซีเราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ แต่วันนี้น้องนะโมกินนมอยู่นะคะ เติมน้ำมันก่อนนะครับผม มืดค่ะ แม่เขียวก็เปิดแฟลชแล้วเด้ค่ะนี่ เดี๋ยว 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 สงสัยไม่ได้เปิดแสงเพิ่มมั้ง แม่เขียวก็เปิดแสงแล้วนะคะ เปิดแฟลชแล้ว ว่าน้องนะโมเราอยู่ในมุมมืดนะคะนี่ โอ้ย อยู่ใต้ท้องแม่แล้ว คนงามเพิ่นว่า นี่สิ คนงามนั่น ใช้ได้เด้อพี่เขียว อาจจะมืดนะคะ เพราะว่ากล้องแม่เขียวอาจจะไม่สว่างพอนะคะนี่ มาค่ะ มา เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้จะทำพิธีสู่ขวัญน้องนะโมนะคะ พ่อเสมก็เตรียมความพร้อมนะคะ มีหลายอย่างค่ะที่ต้องจัดเตรียมนะคะ แต่แม่เขียวไม่ ตอนนี้แม่วอนก็ไปนอนแล้วนะคะ พวกแม่วอน แม่สี เดี๋ยวก็เดอะแก๊งทุกๆ ท่านนะคะ เพราะว่ามืดดึกแล้วนะคะ ตอนนี้ พรุ่งนี้เช้าค่ะ เปิดแสงปะนะ <laughs> โอ้ย เปิดแสงหม่องใดน้อค่ะบัดนี้ ไม่ต่อ เครื่องนี้เปิดแสง บู้หม่องเปิดค่ะนี่ <laughs> แม่เขียวเปิดแสง เปิดแสงบ่ได้ ไม่ต้องไปหาโทรศัพท์ใหม่ก่อนบ่นะ <laughs> ว่าน้องนะโมอยู่ในมุมมืดนะคะนี่ โอ้ย สิอยากนอนแล้ว อยากนอนแล้ว ไม่นอนนะคะนี่ จะแก้โซ่แม่อย่างเดียวเลยค่ะนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ แม่โม่บังค่ะ เมื่อตะกี้นี่ ไอโฟน ตีแม่เขียว แม่นค่ะนี่ ของไอโฟนจ้านี่ มืดค่ะ แม่เขียวบ่หม่องเปิดแสงค่ะนี่ โอ้ย บ่หม่องเปิดค่ะนี่ บ่หม่องเปิดแสงคือเก่าค่ะนี่ ดูมืดๆ ก็ดูไปก่อนนะคะ ก่อนซ่อนคลิป ซ่อนคลิปดูเห็น เดี๋ยวครับพี่เค้กคุณนะ <laughs> ค่ะ ดูย้อนหลังให้ก็เอานะคะ วันพรุ่งนี้เช้าค่อยดูใหม่เด้อค่ะ แม่เอฟซี เสียงหมาเห่าไหมคะนี่ เสียงน้องหมาวิ่งนะคะ น้องนะโมหลบอย่างเดียวนะคะนี่ <laughs> หลบอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ย ไปนอน ไปนอน น้องหมาไปนอน นะโมสินอนแล้วเด้บัดนี้ นะโมหลบอย่างเดียวนะคะนี่ เพราะว่ากลัวน้องหมานะคะนี่ สับนี่แหละดีแล้ว พี่แขกผมชอบ เห็นแต่เงานะโม <laughs> ค่ะเห็นแต่เงาค่ะนี่ แอบอยู่หลังแม่อย่างเดียวเลยนะคะนะโม ว่าน้องหมาวิ่งผ่านคอกเต็มเลยค่ะนี่ แม่โมก็ปกป้องน้องอย่างเดียวนะคะนี่ หลบอยู่ข้างหลังนะคะใส่ละใส่ละ ใส่ละโอ้ย หลบอยู่หลังแม่โมอย่างเดียวค่ะนี่ อาจ๊ะเอ๋ดีๆมาเห็นเร็วค่ะเห็นเร็ว ไม่อยากนอนตีบักหล่า อ้าวไม่เขียวกับเปิดแฟลชแล้วเด้ค่ะนี่ อาจ๊ะเอ๋กินมาท่านได้ลูกกินมาท่านได้ ฮะนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นะโม กินไม่ได้ลูก กินไม่ได้กินไม่ได้ โอ้โหจะได้ให้พ่อคุณทำความสะอาดหญ้าเส้นเล็กๆฝอยๆออกนะคะนี่ เพราะว่ากลัวน้องนโมกินตอนกลางคืนนะคะนี่ ชัดเจนบ่จ้า น้องใส่ไม่เขียวลืมเปิดแฟลชบ่บางคัน <laughs> น้องกาย สวัสดีครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกินอีกแล้วกินอีกแล้วมิวสิ กินอีกแล้วกินอีกแล้วมึง อุ้ย บ่อยไม่เขียวออกเลยค่ะนี่ อะไรอะไรกินบ่ได้กินบ่ได้อือหือสวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับเมฟซี่กันเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนมืดนะครับผม โอ้โหนี่ค่ะดูมือน้อยๆกันนะคะว้าย <laughs> มือน้อยๆมีแต่ไส้เลย เอ๊ะเอ๊ะ ขอบคุณจ้าแค่นี้ ขอให้ฝันดีนะคะครับผม ขอให้แม่ FC ทุกๆท่านฝันดีเหมือนกันนะครับนโมน้อยสงสัยจะง่วงละมั้งนี่ตาเป๋วง่วงบ่นอน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะน้องนโมค่ะ <laughs> ดูดูยกขาจะกินอย่างเดียวนะคะนี่ กินหญ้าม้วนคำใหญ่ๆเลยนะคะนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านเลยค่ะนะโมน้อยไม่ง่วงง่ายดอกค่ะนี่ ต้องใส่แม่เขียวนี่แหละสินอนก่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่เบน แม่เขียวไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะคะเมื่อตอนเย็นเราดูตอนดึกก็พอนะคะนี่ วันพรุ่งนี้เด้อสิรับขวัญลูกชายพี่เบน ตื่นเช้าไหมเนาะพี่เบนนี่ พรุ่งนี้เช้านะคะ ถ้าแม่ FC ท่านใดมาไม่ทันสดก็ดูแห้งเอาเด้อค่ะ มาคุยกันเด้อ ไม่เขียวไรครับผม ไม่เขียว ค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่เขียวสิจบคลิปก่อนได้มันจะคุยกันอยู่ค่ะแม่ FC วันพรุ่งนี้เช้าเด้อตื่นแต่เช้าเด้อแม่เขียวจะไลฟ์ตอนเช้าเลยค่ะนี่ เอาละเอาละ นะโมจะปีนนะลูกครับผม ผมจะนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ผมจะตื่นแต่เช้านะครับ อาลาสินอนง่ายบ่นี่ ดูแม่โมทำหลักจนเซเลยนะคะนี่ มังลูกมังมัง โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับ แม่ FC นอนหลับฝันดีนะครับผม ตาแป๋วเลยค่ะนี่โอ้ยบ่นอนง่ายดอกค่ะนี่ สวัสดีค่ะ ตาแป๋วเลยค่ะนี่ไม่นอนง่ายนะคะนี่ นอนนับกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม คุณขวัญใจเนาะ <laughs> อ้าวอ้าวแม่โมอย่าเลียนรักนะแม่โมอย่าเลียนรักลูก นะโมไม่นอนง่ายหรอกค่ะนี่แม่เขียวสิรับก่อนเด้อค่ะแม่ FC เอ้ยบัดนี้ อยู่กับแม่โมสองคนเลยนะคะ แม่ลูกนี้ไม่นอนง่ายค่ะ ช่วงนี้ จะปีนออกมาหยังสิปีนออกมาหยัง บักหลาว่าอยากนอนติลูก อ้าว นอนแล้วบักหลานอนแล้วค่ะนี่ บักหลานอนแล้วครับ ขอบคุณค่ะแม่เขียว ที่เอาความสุขมา ครับผมดูค่ะ ลูกชายไม่ง่วงง่ายหรอกค่ะวันนี้ ดีใจมากเลยครับ ว้าว <laughs> โชว์เร็ว โชว์เร็ว ลูกชายโชว์นอนแล้วดีใจแห้งค่ะนี่ ผมดีใจมากเลยครับแม่ครับ คืนนี้ สองแม่ลูก คงนอนเหมือนเดิมค่ะ สองแม่ลูกนี้สงสัยจะนอนพร้อมกันค่ะวันนี้ แม่กับลูกยังไม่นอนค่ะสงสัยจะนอนพร้อมกันเลยค่ะวันนี้ อะไรออกมาอย่างโอ้ ผมดีใจครับ ผมดีใจมากเลยครับผม ผมจะ อันรับกวนอุ้ยอะไรอย่าอมอย่าอมขาอย่าอมขา ดูโชว์แม่ FC เลยนะคะนี่ นอนลูกนอนเดี๋ยวตื่นแต่เช้านะโม อย่ากินอย่ากินหญ้าเด้อ เจ้าเข้าปากด้วยล่ะ ให้แต่แม่โมกิน เล่นกับพี่เบน <laughs> นะโมฮัลโหล จะนอนกี่ทุ่มคะ ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะพี่เบนนี่ดูกัน นอนเล่นตาแป๊วเลยค่ะนี่ ง่วงก็เหมือนไม่ง่วง เอ้าอย่าเอาเข้าปาก อุ้ยดูกัน ตาจะง่วงได้ไงเมเม FC ครับผม นอนเล่นอีกนะคะนี่ เดี๋ยวเผลอๆไม่เขียวรับก้นแล้วค่ะนี่ เมื่อไหร่จะนอนนะลูกยังไม่ทราบครับ นอนบนหญ้าแม่หมูเลย <laughs> ผมดีใจจนนอนไม่หลับครับวันนี้ สงสัยจะดีใจมากจนนอนไม่หลับนะคะนี่ เหมือนไม่เขียวเลยค่ะ ดีใจมากเลยนอนไม่หลับอุ้ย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  ดีใจมากเลย วันนี้พ่อลุนเอาบายสีสู่ขวัญมาให้นะคะ วันพรุ่งนี้บายสีสู่ขวัญให้น้องนโม อยากได้ ไวๆกินหญ้าโตใหญ่ ครับผมสวัสดีครับคุณแม่เยา เยาวะอย่างน้อแม่เขียวลืมคัน เยาวเรศสวัสดีนะคะ ดูค่ะ ลูกชายนอนเล่นเลยนะคะนี่ มานอนง่ายเอ้ย ว่าตีหยังหัก แม่เขียวก็จะง่วงนะนะโมบ่ง่วงติลูก แม่เขียวสิงอนก่อนเลย แม่เขียวสิลูกเฮ็ดกับข้าวตอนเช้าค่ะพรุ่งนี้เช้านะคะนี่ เดี๋ยวแม่เขียวก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ นะโมบ่นอนง่ายค่ะแม่เขียวสิอยากนอนเลยค่ะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ แม่เขียวก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ แม่เขียวจะไปนอนก่อนนะคะแม่ FC เดี๋ยวแม่เขียวสิได้ลุกแต่เช้าค่ะนี่ กินนี่หยังนี่ อะไรกินหยังอีก พญาคูดลูกไส้เจ้ากินหยัง เป็นหยัง พญาคูดนะมาเอากินนี่หยังมาเบิ่งค่ะนี่ บอกกินหญ้าค่าคอ เศษหญ้าค่าคอนี่แม่ไว้ได้เพียง
โมเบิ่ง
เอาเศษหญ้าเนี่ยเพราะว่ากวดออกมาอย่าเอาเศษใหญ่เข้าไป พ่อคุณกำลังหาออก โอ้ยร้องขู่ด้วยนะคะนี่ ฝันดีค่ะแม่ครูเจี๊ยบติดต่อนะคะ ติดคอ <laughs> จ้า ฝันดีเหมือนกันนะคะแม่ FC ทุกท่านจ้า เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันใหม่เลยนะคะ น่าจะติดคอครับ ค่ะ เดี๋ยวพ่อคุณจะให้ทำความสะอาดก่อนค่ะนี่ ถ้าไม่งั้นน้องเล่นตอนกลางคืนอาจจะติดคอได้นะคะนี่ ขี้ดื้อครับผม <laughs> ขี้ดื้อแห้งครับนี่ กินแต่หญ้าค่ะนี่แม่เขียวก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ